มันก็ไม่เจริญงอกงามบางทีก็ต้องตัดทิ้งถอนทิ้งอะนะ ตัดทิ้งถอนทิ้งเลยเนาะ นะ หลายดูหลายคนแล้ว เสียเวลาหลวงตา เนาะ เปลืองข้าวไง พวกเนี้ยนะ เปลืองข้าว เนาะ ไม่ค่อยเจริญรุ่งเรืองเนาะ ที่จริงเนี่ยหลวงตาอยากให้เจริญในภาวนามากกว่าทำงานไปด้วยเห็นไหม อันนี้โอ้ย เนาะ อย่างขี้เกียจสันหลังยาว เนาะ นะ ทำขันค้นขี้ข้านค้นเห็นแก่ตัวนี่เฮ็ดหน่อยๆก็ว่าเจ้าของเฮ็ดหลายเด้ ขันค้นนี่เห็นผู้อื่นอยากให้ผู้อื่นนี่เฮ็ดหลายๆก็ว่าแม่นเจ้าของบ่ได้เฮ็ดหยังเฮ็ดหน่อยๆเนาะ เห็นบ่ คนมีน้ำใจ คนที่เจริญเด้ คนที่เจริญรุ่งเรืองเนี่ยทำมากๆก็นึกว่าตัวเองทำน้อยๆแต่คนเห็นแก่ตัวเนี่ยทำนิดเดียวก็จะโอ้ยทำมากมาย พวกนี้พวกปัญญาอ่อน เนาะขุนไม่ขึ้นอะไรพระพุทธเจ้าบอกว่าม้าตัวไหนฝึกไม่ได้ก็ฆ่าทิ้งเสีย ฆ่ามันเลยฆ่าหมายถึงไม่สอน โอ้เศรษฐกิจไม่ดีนะ แสดงเศรษฐกิจไม่ดีเนาะ GDP ลดต่ำลงมาก เนาะ นะ เพราะฉะนั้น เปลืองข้าว เปลืองเวลา เป็นพวกถ่วง ความเจริญของคนอื่นด้วยนะ พวกนี้ หลวงตาแนะนำเนาะไปกระโดดน้ำตายก็ได้เนาะ ไป <laughs> จริงๆไปกินหญ้าเนาะมันจะกินข้าว <laughs> เนาะ สู้คนแก่ไม่ได้ หลวงตานี่ตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองเห็นไหม กว่าจะได้หลับได้นอน ทำงานทั้งวันนะ เห็นไหม อันนี้โอ้ยทำนิดเดียวก็มาทำมาก นะ ขอแนะนำเนาะ น้ำกำลังท่วมอย่างนี้นะโดดแม่น้ำมูลหรือแม่น้ำโขงอะเนาะ เนาะ จะได้เย็นๆเนาะ ไม่รู้มันจะฝึกจะฝนได้ไหม เนาะ พวกนี้จะไม่เห็นคุณค่าของตัวเองนะ ทำลายตัวเองจริงๆนะกิเลสตัณหาเนี่ย มันหมดค่าหมดราคาถ้ามันสุมอยู่ในหัวใจคนใด นะ มันจะไม่เห็นคุณค่าของคนอื่นหรอกของศีลของธรรม ไม่มีน้ำใจเนาะ และก็จะยากจนไปตลอด ไหลกลับไหลกัน เนาะ นี่น่ากลัวมากเนาะ มีอะไรไหมมีใครมีอะไรเพิ่มเติมไหม ไม่มีเนาะหิวข้าวแล้วเนาะเตรียมตัวกินข้าว วาจารย์คณะแม่ชีแล้วก็เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรม วันนี้วันที่ 2 ตุลาคม 2568 พุทธอุทยานวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ เนี่ยเห็นไหมฝนหยุดแล้วเนาะ แต่พวกเรายังไม่หยุด เนาะ หยุดที่ว่าเนี่ยเนาะ คือหยุดทำความชั่ว นะ <laughs> หยุดทำความชั่วเนาะ หยุดนะทำสิ่งที่ไม่ดีไม่งามใส่ตัวเองเนาะ กายเราเนี่ยมันเสพกินซากพืชซากสัตว์แต่ใจมันเสพอารมณ์กินอารมณ์ตะครุบอารมณ์หลงอารมณ์ บุคคลที่หาแต่อารมณ์ไม่ดีเรื่องไม่ดีให้ตัวเองอะเนาะ โง่ไหมล่ะเนาะ นี่เขาเรียก เลือกสิ่งดีๆให้ตัวเองเลือกแต่สิ่งดีๆเลือกแต่อารมณ์ดีๆให้ตัวเอง เนาะ โดยการฝึกฝนตัวเองตอนแรกก็ข่มจิตข่มใจ ฝึกสติจนรู้ทันว่าสิ่งที่ผ่านมาผ่านไป มันก็แค่อารมณ์มันก็แค่อารมณ์เนาะ มันก็ผ่านมาผ่านไปเกิดเกิดดับดับอยู่อย่างนั้นแหละเนาะ มันไม่ใช่เรื่องจริงซะหน่อยเนาะ แต่เราก็ไปจริงจังเองนะ เนาะ นี่ นะ ลำพังตัวเองยังเอาตัวเองไม่รอดใหญ่ครับโลกครับสงสาร ความเป็นอัตตาเป็นตัวตนเนาะ ส่วนครูบาอาจารย์เนี่ยโอ้ยตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองทุกวัน เนาะ เห็นไหม ดูไปสร้างกุฏิวิหารสร้างให้คนอยู่หาข้าวหาปลามาเลี้ยง เนาะมาให้กิน เนาะ พวกเราก็ได้แต่ประพฤติฝึกหัดตัวเองเนาะ เวลา เห็นไหมมีโอกาสขนาดไหนล่ะ ใช้เวลาที่มันว่างที่อยู่นะเนาะ ภาวนาดูลมหายใจเข้าหายใจออกเนาะ อย่าให้แพ้หมาอีเฉามันเนาะ หมาอีเฉามัน เนาะ อายหมามันนะอายหมามันหมาอีเฉาเนาะ หมาอีเฉาเนี่ยมันรู้ความนะ โอ้ยสั่งได้เลยบอกยังไงเช้าเช้านอนมันก็นอนเห็นไหม อันนี้โอ้ย นี่แหละเขาเรียกชั่วกว่าหมาเนาะ ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว เพราะฉะนั้น การฝึกฝนตัวเองการพัฒนาตัวเองหรือเรียกว่าภาวนานี่แหละที่จะนำพาไปสู่ความเจริญในศีลในธรรม เนาะ ในความดีความงามนะหาแต่กุศลใส่หัวจิตหัวใจตัวเองเนาะ อานาปานสติธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนเนาะ จะไม่เกิดผลหรอก กระจก จะไม่มีคุณค่าต่อคน ตาบอดฉันใด ธรรมะ ก็จะไม่มีคุณค่ากับคนใจบอดฉันนั้น เนาะ ใจที่มืดมิดใจที่จมดิ่งอยู่ในความโลภความโกรธความหลงอย่างหนาแน่นจะไม่มองเห็นทางออกเนาะ จะหาแต่เรื่องให้ตัวเองนำแต่ทุกข์มาให้ตัวเองทำแต่ความเดือดเนื้อร้อนใจให้ตัวเองเห็นไหม มีแต่ไปเฝ้าจ้องคนนั้นคนนี้ดีไม่ดี ไปด่าคนอื่นไป เสียดแทงไปเพ้อเจ้อ คนอื่นนะ มองออกไปแต่ข้างนอกไม่ได้มองหัวใจตัวเองเลยเนาะไม่ได้แก้ไขตัวเองเลย เที่ยวไปแก้แต่คนอื่นหลวงตาก็พูดตลอดอย่าไปเที่ยวแก้ไขแก้ที่ใจตัวเองเนาะ อยู่เป็นคนอยู่ง่าย เป็นคนอยู่ง่ายเลี้ยงง่ายเห็นไหม นี่ เป็นผู้ สอนได้ง่ายเป็นคนที่สอนได้ง่ายเนาะ เพราะฉะนั้น ขอให้พวกเราตั้งอกตั้งใจอย่าเสียเวลาอยู่เลยเนาะ อย่าเสียเวลาอยู่เลยเนาะ ขอให้ตั้งอกตั้งใจภาวนาบำเพ็ญภาวนา เจริญไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญาให้เกิดขึ้นเจริญขึ้น เนาะ ในชาตินี้ภพนี้เนาะสิ้นสุดกันทีนะสิ้นสุดกันทีเนาะ อย่าได้พบได้เจอกันอีกเลยเนาะ แบบนี้เหมือนเพลง มันช่างน่าเบื่อ โหดร้ายเหลือเกินเนาะภพชาติเนี่ยเนาะ มีอะไรไหมน็อต
ครับขอโอกาสหลวงตาครับคำถามจากคุณ ปิรภาครับถามว่า ขอให้หลวงตาขยายความให้หน่อยครับว่าการที่คนเรามีหิริโอตตัปปะในตัวเสมอ เท่ากับว่าเรามีศีลอยู่แล้วใช่ไหมครับใช่ไหมคะ
สาธุหิริโอตตัปปะหมายถึงไม่มีที่ลับที่แจ้ง เป็นคนเกรงกลัวต่อบาปละอายแก่ใจเนาะ ไม่ว่าอยู่คนเดียวอยู่ที่ไหนก็ไม่โกหก นะพวกนี้จะไม่พลัดตกไปสู่โลกที่ชั่ว เรียกว่ามีศีลครบทุกข้อ เป็นแม่บทของศีลของธรรมเลยล่ะหิริโอตตัปปะ เนาะ จะเป็นผู้ใฝ่ความเจริญในธรรมนะผู้ที่ไม่ประมาทเนาะ เพราะนั้นหิริโอตตัปปะนี้ทรงคุณค่ามากถ้าเกิดขึ้นกับผู้ใด ผู้นั้นจะไม่พลัดตกไปสู่ทางต่ำไม่ ตกไปสู่โลกที่ชั่วเนาะ จะเป็นผู้หวังความเจริญในธรรมได้แน่นอนเนาะ คนที่มีความละอายแก่ใจเห็นไหมจะไม่ทำโกหกพกลม จะไม่ทำชั่วนะจะมีเบรกเนาะนี่แหละความคุณค่าของหิริโอตตัปปะเนาะสาธุ
ครับขอหลวงตาอีกคำถามครับจากคุณศิวลักษณ์เสือราชสุชาติครับ บอกว่าขอโพชฌงค์เจ็ดสั้นๆให้กับศิษย์ตถาคต หน่อยครับหลวงตา
โพชฌงค์เจ็ดก็สติสมโพชฌงค์ตัวสุดท้ายเนาะ เป็นองคุณของการตรัสรู้เนี่ยโพชฌงค์เจ็ดเนาะ โพชฌงค์ตัวสุดท้ายคือสติสัมโพชฌงค์เห็นไหม คือมหาสตินะ จำไว้ ไตรสิกขาทุกอย่างนั่นแหละ ศีลสมาธิปัญญานั่นแหละรวมเป็นนะเพราะฉะนั้นโพชฌงค์เจ็ดถึง มันเป็นอันเดียวกันนั่นแหละเนาะก็คือตัวสติเนาะ ตัวสติความรู้สึกตัวทำยังไงจะให้สติมีกำลังบ่มเพาะนะ ตัวสุดท้ายนะ สติสัมโพชฌงค์เห็นไหมเป็นตัวมหาสตินะนี่ เพราะฉะนั้นจุดมุ่งหมายก็คือตัวสติสติสติไม่ว่าจะเป็นสติปัฏฐานสี่นะอานาปานสตินะเห็นไหม กายคตาสติหรือแต่สติทั้งนั้นแหละเนาะเพราะนั้น สติตัวนี้เมื่อบำเพ็ญแก่กล้าเป็นสติสัมโพชฌงค์ก็ตรัสรู้นั่นแหละเป็นพุทธะนั่นแหละเนาะง่ายๆตัวสติตัวเดียวนี่แหละจบเลยเนาะ สติตัวเดียวนะมันพอที่มันไม่พอมันมีสติแต่ปากเนาะ เนาะสาธุ เอาละงั้นก็รับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตนินังเปตนังอุปกัปปติอิสิตังปฏิตังสุมหัง ขิปเมวะจมิชันตุสเบปุเรนตุสังกปา จันโดปรโสยถามณีโชติระโสยถา อภิวาทนาสี ริสะนิจังบุทาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พะลังสาธุ